ไม่รู้คุณค่า เมื่อยามดีก็ใช้ เมื่อยามป่วยไข้ก็ไม่รักษา แล้วมันจะมีประโยชน์อะไรล่ะ อ๋อ ใช่สิ ไอ้ราชันมันเป็นไม่ได้หรอกเพชรนิลจินดาที่มีค่ามันเป็นได้ก็แค่ก้อนกรวดก้อนทรายที่ให้คนเขาเหยียบย่ำเล่นได้เท่านั้น แต่ไอ้ก้อนกรวดก้อนทรายเม็ดนี้เนี่ย ถ้ามันได้อยู่กับคนที่เขารู้จักคุณค่าเขายังนำมารวบรวมปฏิสังขรณ์สร้างวัดวาอารามให้สวยงามสร้างบ้านเรือนให้อยู่อาศัย แต่มันจะมีประโยชน์อะไรนะ ในเมื่อไอ้ก้อนกรวดก้อนทรายเม็ดนี้เนี่ย มันตกอยู่ในมือ ของวานอน
วานอน พี่ลูกชิ้น มานี่สิ วานอน วานอนมันแปลว่าอะไร วานอนมันแปลว่าอะไร วานอน
เฮ้ยนี่ อีกคนนี้ วานอนน่ะลิงไม่ใช่เฮีย ทำท่าอะไร
เขาทำท่าลิง
เออ
ลิง
ทำท่าลิงเหรอ
ทำไมขาเหี้ยทั้งนั้น
เอา นิมนต์ครับรับรางวัล
ขอบคุณมากครับผม
เราเป็นผู้หญิง
ศิลปินฝ่ายชาย
ขอบคุณมากค่ะ
วานอน
โอ้ยได้แค่ครึ่งเอง
พี่ลูกชิ้นวานอนมันแปลว่าอะไร
ลิงเพคะ
ลิง ลิงอย่างนั้นเหรอ ไอ้ราชัน มึงว่าใครมึงว่าใครเป็นลิงมึงว่าใครมึงว่าใครเป็นลิงฮะ
ก็ว่าราชบุตรไง ทำไมอ่ะฮะ ไอ้ลิง
ไอ้ราชัน ถึงว่ากูอย่างนั้นเหรอไอ้ลูกชิ้นเขาว่าอัญเชิญเหมือนลิงเหรอ
ไม่เหมือนหรอก
แล้วเหมือนอะไร
เหมือนจ่าฝูง
พี่ลูกชิ้น ไม่ตลกด้วยนะ
เพคะ
ไอ้ราชัน
ดาราศิลปินฝ่ายชายที่ชื่ออรชรทำได้ไหมครับ รับรางวัลด้วยโอ้โห เดินแอปแมนโคตรน่ากลัวเลย
ขอบคุณมากค่ะ อุ้ย อุ้ยเรามานั่งคู่กันได้คู่กันอย่างเงี้ย เขาจะว่าเป็นลิเกผัวเมียเปล่าก็ไม่รู้ ขอบคุณมากค่ะ
ได้เทอร์โมมิเตอร์มา
ยังไง ไอ้ราชันมึงว่ากูเป็นลิงเหรอฮะมึงว่ากูเหรอ
มึงได้เงินเดือนเท่าไหร่แน่
กูเริ่มไม่แน่ใจแล้ว
มันจะมาจับ
มึงก็แบ่งกูไปบ้างสิ
ไม่เอาหรอกกูกลัวใช้เงินไม่หมด
ตบหน้า
รับบ่อยเกิน
องค์ราชบุตร ถามคำ รู้จักหาดกลายน้ำไหม
ไม่รู้เว้ย
ไม่รู้ก็ดี จะได้บอกให้รู้ เพื่อเป็นทานสติปัญญา ของคนบางคน ห่านไกลน้ำมันหมายความว่ามีห่านอยู่ฝูงหนึ่ง ห่านทุกตัวเนี่ยเขาลงไปเล่นน้ำกันหมดแล้ว แต่มันมีอยู่ตัวเดียว มันจะมีอยู่ตัวหนึ่ง ที่มันไม่ลงไปเล่นน้ำเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่ามันหลงคิดว่าตัวมันมีขนสะอาดเงางามกว่าใครเพื่อน แต่ความจริงแล้วที่ไหนได้ ตัวมันนั่นแหละ น่ารังเกียจ น่าขยะแขยงที่สุดเลย
ไอ้ราชัน มึงว่าใคร
นี่ไงเหม็นจริงด้วย
ไอ้ราชัน
ก็มันไม่อาบน้ำไง
มึงว่าใครเป็นหางไก่นะมึงว่าใครมึงว่าใครมึงว่าใคร
แล้วพูดอยู่กับใครฮะทำไมปากเหรอฮะปากเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทำไมทำไมอ่ะ
เฮ้ย
ทำไม
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยหนีเว้ยเฮ้ยหนีเว้ยหนีหนี ไอ้
ทำไมทำไม
เอาทำไมกูเอากูโดนถีบเอา
ไอ้ราชัน มึงว่าใครเป็นหางไก่น้ำ ฮะ
แล้วคุยอยู่กับใครอ่ะโถ่ ไอ้ห่านไกลน้ำ
มึงว่ากูเป็นหางไก่น้ำเหรอ ไอ้ราชัน
สมน้ำหน้า
อ๋อใช่สิ
โอ้ ย ทางโน้น เลี้ยวผิดช่องนะจ๊ะเข้าทางโน้นจ้ะ
เก่งมากเก่ง
อะไรวะ ตบเอาตบเอาตบเป็นลูกเลี้ยงเลย
เลี้ยวผิด
นี่เป็นพระเอกไม่ต้องโจรหนีเหรอเนี่ย
มันก็
ไม่เล่นแล้ว
ใช่
อ่ะ